ต่อไปเป็นสมบัติ colligative นะข้อที่2อันนี้เป็นข้อที่2แล้วนะ การสูงขึ้นของจุดเดือดเนาะก็บอกว่า พอจากตัวทำละลายบริสุทธิ์เนี่ยเมื่อเราเติมสารผสมเข้าไปให้มันกลายเป็นสารละลายมันจะมีจุดเดือดสูงขึ้นกว่าเดิม โอเค boiling point elevation นะ เขาบอกว่าลองทบทวนเรื่องของเหลวก่อนเราบอกว่าจุดเดือดคืออุณหภูมิที่ความดันไอของของเหลวใช่ไหมจะมีค่าเท่ากับความดัน1บรรยากาศ1 atm ใช่ไหม760มิลลิเมตรของปรอท ทีนี้พอเราบอกว่าจากข้อที่1นี่เราต้องเขียนนิดนึงเนาะ จากสมบัติ colligative ข้อที่1เราบอกว่าเมื่อความดันไอของสารละลายใช่ไหมมันจะมีค่าน้อยกว่าตอนที่เป็นสารบริสุทธิ์ เราบอกว่าความดันไอจะลดลงเนาะแปลว่าถ้าจะต้องให้ความร้อนเพื่อให้ของเหลวมันถึงจุดเดือดใช่ไหมมีความดันไอเป็น760ก็ต้องให้ความร้อนมากขึ้นกว่าเดิม ใช่ไหมต้องใช้ความร้อนมากขึ้นกว่าเดิมก็แปลว่าจุดเดือดของสารละลายก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมไปด้วย นะเมื่อเทียบกับตอนที่มันเป็นสารบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นอันนี้ที่อาจารย์บอกว่าข้อสมบัติ colligative ข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ยมันสอดคล้องมันเกี่ยวข้องกันอยู่ โอเค หรือมีวิธีดูอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราไปดูที่ phase diagram ของสารนะทั้งสารบริสุทธิ์และตัวตอนที่เป็นสารละลายแล้วเนี่ยเราจะพบว่ากราฟที่แสดงความดันไอ โอเคกราฟที่แสดงความดันไอของสารละลายเนาะมันจะต่ำกว่าตอนที่เป็นตัวทำลายบริสุทธิ์ที่ทุกอุณหภูมิเลย นะเพราะว่าจากข้อ 1 และจากข้อ2เลยเนี่ยเราบอกว่า จากข้อ 1 แล้วกันเราบอกว่าความดันไอมันจะลดลง ก็มาถึงที่มาของ phase diagram ในรูปนี้นะเหมือนเดิมว่า phase diagram แกนนอนจะเป็นอุณหภูมิ แกนตั้งจะเป็นความดัน ทีนี้ เดี๋ยวนะ เราดูก่อนสารละลายคือเส้นสีชมพูม่วงๆตรงนี้ ใช่ไหมรวมไปถึงเส้นสีตรงนี้ด้วยสีม่วง ส่วนตอนที่เป็น ตัวทำละลายบริสุทธิ์คือสีฟ้า โอเคทีนี้เราก็เหมือนเดิมใช่ไหมมันก็จะมีโซนอยู่3โซน มี solid มี liquid แก๊สไม่ได้เขียนมันอยู่ตรง <laughs> แก๊สอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้เขียนไว้ใช่ไหมเนี่ย อาจารย์หาไม่เจอโอเคแก๊สก็จะอยู่ตรงนี้อาจารย์เขียนไว้ให้ ต่อไป แก๊สอยู่ตรงนี้ โอเค ทีนี้เส้นสีม่วงตรง นี้ ทำเป็นเลเซอร์ให้ดีกว่าเนาะ แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ใช่ไหมเส้นตรงนี้เป็นเส้นแบ่งระหว่างของเหลวกับแก๊ส ใช่ไหมหรือจะเป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้ก็แล้วแต่ที่อาจารย์ชี้อยู่ นะแปลว่าตรงนี้เป็นตัวแสดงค่าความดันไอของของเหลวที่อุณหภูมิต่างๆถ้าเป็นเส้นสีม่วงเส้นนี้ก็คือความดันไอของสารละลายเส้นสีฟ้าตรงนี้ ก็จะเป็นความดันไอของตัวทำละลายบริสุทธิ์ซึ่งเราจะเห็นว่ากราฟเส้นสีชมพูใช่ไหมมันอยู่ข้างล่างเส้นสีฟ้า ก็แปลว่าตอนที่มันกลายเป็นสารละลายแล้วเนี่ยความดันไอมันจะน้อยกว่าตอนที่เป็นตัวทำละลายบริสุทธิ์ในทุกช่วงอุณหภูมิที่มันเป็นของเหลวเลย นะทุกช่วงอุณหภูมิที่มันเป็นของเหลว ใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่า ตอนที่ความดันไอมีค่าเท่ากับ1 atm อยู่ตรงไหนบ้างตรงนี้ใช่ไหม ความดันไอเนาะเราดูที่ รอยต่อระหว่างของเหลวกับแก๊ส นะอาจารย์จะเขียนใส่เป็น สีและคราวนี้เอาเป็นสีม่วงแล้วกัน สีม่วงเดี๋ยวไปเหมือนเอา สีอะไรดีสีเขียว เอาไปสีเขียวตรงนี้เนาะ เห็นไหม สีเขียวอยู่ตรงนี้2จุดอาจารย์วงกลมไว้2จุดนี่คือจุดที่ความดันไอของของเหลวไม่ว่าจะเป็นตอนที่เป็นตัวทำละลายบริสุทธิ์หรือตอนที่เป็นสารละลายก็แล้วแต่มีค่าความดันไอเป็น1 atm แล้วเราก็ตีเส้นมันลงมาใช่ไหมเราก็จะได้จุดเดือดของมัน ใช่ไหม ทางซ้ายมือวงกลมสีเขียวทางซ้ายมือตรงนี้นี่คือจุดเดือดของอะไรดูเส้นสีฟ้าใช่ไหมของเส้นสีฟ้าแปลว่าเป็นจุดเดือดของตัวทำละลายบริสุทธิ์มันเลยห้อยศูนย์เอาไว้ว่านี่คือตัว original นะตอนที่เป็นตัวทำละลายบริสุทธิ์ แล้วพอกลายเป็นสารละลายจะเห็นว่าเฮ้ยจุดเดือดมันสูงขึ้นไปนี่หว่ามันอยู่ทางขวามือแปลว่าจุดเดือดสูงขึ้น นะพอเป็นสารละลายเนาะจุดเดือดจะสูงขึ้น โอเคนะนี่คือความหมายว่า สมบัติ colligative ข้อที่2นะเมื่อเป็นสารละลายแล้วมันจะมีจุดเดือดสูงขึ้นกว่าตอนที่เป็นตัวทำละลายบริสุทธิ์ ทีนี้ รู้ไปแล้ว <laughs> เราก็บอกว่าเราจะหาค่า ช่วงอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม เนี่ยเราเอาการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดเขาใช้สัญลักษณ์เป็น delta T แล้วห้อยตัว B เอาไว้นะ B มาจาก boiling ไง delta T ของการ อุณหภูมิ ที่เปลี่ยนไปนะการเพิ่มของจุดเดือด ก็จะมีค่าเป็นดังต่อไปนี้ใช่ไหม TB ลบกับ TB 0เพื่อต้องการให้มันมีค่าเป็นบวกนั่นเอง นะต้องการที่มีค่าเป็นบวก นะต้องการให้มีค่าเป็นบวก ซึ่งมันจะมีสมการสำหรับตรงนี้อยู่ใช่ไหมสมบัติ colligative เนาะเราบอกว่า delta TB เท่ากับ KB คูณกับตัว m เล็ก ใช่ไหม เราบอกว่าการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดแปรผันโดยตรงกับความเข้มข้นในหน่วยโมแลลนะเมื่อ m เล็กก็คือ molarity ของสารละลาย ส่วน KB เป็นค่าคงที่ของการเพิ่มขึ้นของจุดเดือด ซึ่งจะเป็นค่าเฉพาะตัวของตัวทำละลายแต่ละชนิด ใช่ไหมเราบอกว่าสมบัติ colligative ไม่ขึ้นว่าตัวถูกละลายเป็นสารใดใช่ไหมเราดูที่จำนวนอนุภาคของมันก็คือตัวโมแลล ส่วน KB ในที่นี้ขึ้นอยู่กับว่าตัวทำละลายเป็นอะไร เป็นสารชนิดใด ซึ่ง เราจะแอบข้ามไปข้อ 3 เลยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันอยู่ นะ ข้อ 3 เราบอกว่าการลดต่ำลงของจุดเยือกแข็งนี่คือสมบัติ colligative ข้อที่ 3 เราบอกว่าเมื่อ สารตัวทำละลายบริสุทธิ์ใช่ไหมพอเราผสมให้มันเป็นสารละลายแล้ว จุดเยือกแข็งของมันจะลดต่ำลงกว่าเดิม ใช่ไหมซึ่งก็จะมีสมการคล้ายๆกันอยู่จะมีค่า การลดลงของจุดเยือกแข็ง delta TF ใช่ไหม delta T เราให้ตัว F ไว้ F มาจาก freezing ใช่ไหมเรามาพูดถึงจุดเยือกแข็ง freezing point อยู่ นะจุดเยือกแข็งจะลดลง โอเคซึ่งอันนี้นะตรงด้านทางด้านขวามือของสมการ มันจะสลับกันเล็กน้อย จุดประสงค์เดียวก็คือว่าต้องการให้ค่า delta T ตรงนี้มีค่าเป็นบวก โอเคเราต้องการให้ ค่า delta T เป็นบวก แล้วมันก็จะมีสมการหน้าตาคล้ายๆเดิมเลยใช่ไหม delta TF เท่ากับ KF คูณกับ M เหมือนเดิมทุกประการ M เล็กจะเป็นตัวค่าโมแลลของสารละลาย KF จะเป็นค่าคงที่ การลดลงของจุดเยือกแข็ง เช่นกันเป็นค่าเฉพาะตัวของตัวทำละลายแต่ละชนิด โอเคมีสมการเพิ่มขึ้นมา 2 อันแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปลี่ยน ตัวห้อยจาก F หรือเป็น B แค่นั้นเอง นะถ้าเป็น B คือ boiling F คือ freezing ทีนี้มาอธิบายก่อนนะนี้ก็ยังอยู่ในสมบัติ colligative ข้อที่ 3 อยู่ใช่ไหม ถามว่าทำไมพอมันเป็นสารละลายแล้ว มันจะมีจุดเยือกแข็งที่ต่ำลงใช่ไหมเพราะเราบอกว่าตอนที่มันเกิดการเยือกแข็งเนี่ยนี่คือของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมเราบอกว่าโมเลกุลของของเหลวจะต้องเข้ามาอยู่ใกล้กันให้มากขึ้นเพื่อยึดเกาะให้กันเป็นโครงผลึก เราบอกว่าการจัดเรียงตัวเป็นโครงผลึกก็เหมือนกับมาเข้าแถวใช่ไหมเหมือนเป็นการมาเข้าแถวเรียงตัวกัน ในสารละลายถ้ายังเป็นตัว เอารูปแรกก่อนรูปแรก โดยปกติแล้วโมเลกุลสีฟ้าก็อยากจะมาเข้าแถวเรียงตัวกันให้เป็นระเบียบเป็นโครงผลึกก็ไม่มีอะไรแปลก แต่เราบอกว่าพอมันเป็นสารละลายใช่ไหม ซึ่งตอนนี้สารละลายของเรามันจะมีตัวถูกละลายปะปนอยู่ด้วยผสมกันอยู่นั้นดูรูปข้างล่างเห็นไหมจะเห็นว่ามีโมเลกุลสีเหลืองหรือน้ำตาลตรงนี้นะเป็นตัวถูกละลายปะปนอยู่ ใช่ไหมแล้วมันจะรบกวนการก่อตัวกันเป็นผลึกของสารตัวทำละลายนั่นเอง ใช่ไหมเห็นไหมเราบอกว่าดูจากรูปทางด้านล่าง ดูจากรูปทางด้านล่างก่อน โมเลกุลสีฟ้ากำลังวิ่งมาเข้าแถว โอเคนะโมเลกุลสีฟ้ากำลังรีบวิ่งมาเข้าแถวแต่มันยังเข้าแถวได้ยากกว่าปกติเพราะไอ้สีเหลืองนี่มันขวางอยู่ ใช่ไหมเราก็เลยจะต้องลดอุณหภูมิลงไปลงไปลงไปนะต้องใช้เวลาในการลดอุณหภูมิลงไปอีกเพื่อที่จะพยายาม เข้าแถวโดยการผลักไอ้โมเลกุลสีเหลืองนี้ให้ออกไปก่อน ให้ออกไปจากตัวมันเพื่อให้มันมีแต่สีฟ้าอย่างเดียวเพื่อที่จะเข้าแถวเป็นโครงผลึกให้ได้ ใช่ไหมเราก็เขียนอธิบายแบบนี้ว่าก็เลยจะต้องลดอุณหภูมิลงไปให้มากกว่าเดิม เพื่อให้โมเลกุลของตัวทำละลายมาเกิดเป็นผลึกของของแข็งได้ โอเค ลองนึกภาพดูนะว่าโมเลกุลสีฟ้ากำลังจะมาเข้าแถวแต่มีไอ้เพื่อนห้องอื่นมาขวางทางอยู่ต้องผลักมันออกไปก่อนมันต้องใช้เวลานานกว่าปกติต้องลดอุณหภูมิลงไปมากกว่าปกติจึงจะมาเข้าแถวเรียงตัวให้เป็นระเบียบได้นี่คือที่มาของสมบัติ colligative ข้อที่3เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ จุด อันนี้ normal freezing point ใช่ไหมก็คือจุดเยือกแข็งปกติของสารบางชนิดมีตัวอย่างไม่5ตัว และค่า KF ของมันเป็นเท่าไหร่ รวมไปถึงยังมีนี่จุดเดือดปกติของสาร5ตัวนี้ใช่ไหมของตัวทำละลาย5ตัวนี้ และค่า KB ซึ่งมันเป็นค่าเฉพาะตัวของสารแต่ละชนิด และ อยู่ข้างล่างไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่หรอกเนื่องจากว่าเราบอกว่า จุดเยือกแข็งใช่ไหมตอนพอมันกลายเป็นสารละลายจุดเดือดเพิ่มขึ้น จุดเยือกแข็งลดลง เราก็บอกว่าสารละลายเนี่ยจะมีช่วงอุณหภูมิของการเป็นของเหลวที่กว้างกว่าตัวทำละลายบริสุทธิ์นะ โอเคตอนที่เป็นของพอเป็นสารละลายนะมันจะมีช่วงอุณหภูมิของการเป็นของเหลวที่กว้างกว่าเดิมเพราะว่าจุดเยือกแข็งมันก็ต่ำลง จุดเดือดมันสูงขึ้นก็คือมันถ้าเกิดดูจาก phase diagram ในหน้า 3-4 หน้าที่ผ่านมานะในจุดเยือกแข็งใช่ไหมขยับไปทางซ้ายมือมากขึ้น จุดเดือดก็ขยับไปทางขวามือมากขึ้น เราก็เลยบอกว่ามันเป็นของเหลวได้กว้างกว่าเดิมเนาะ ที่ช่วงอุณหภูมิที่กว้างกว่าเดิม มาดูตัวอย่างอันนี้ นะดูตัวอย่างอันนี้เราบอกว่า มีสารเอทิลีนไกลคอลนะ molecular weight เป็นเท่านี้ 62.01 นะซึ่งโดยปกติเอทิลีนไกลคอลเป็นสารสำหรับใส่ในหม้อน้ำของรถยนต์นะเขาเรียกว่าเป็น coolant สารที่เรียกว่า coolant นะซึ่งละลายน้ำได้ดีด้วยก็คือจะเกิดเป็นสารละลายกับน้ำนั่นเอง นะและระเหยได้ยากนะจุดเดือดเป็น 191 องศาเซลเซียส บอกว่าให้คำนวณจุดเยือกแข็งของสารละลายที่มีสารนี้ 651 กรัม นะแล้วเราอยู่ในน้ำ 2,505 กรัม ใครมันคิดตัวเลขขึ้นมาวะเนี่ย <laughs> ท่านจะยังคงเก็บแล้วอันนี้คือคำถามแรก นะครับแรกให้คำนวณจุดเยือกแข็งก่อน ของสารละลาย แต่ถามว่าตอนหน้าร้อนนะเรายังเก็บไว้อยู่หรือไม่ นะคืออันนี้ มันจะถ้าในประเทศไทยเราแค่กังวลว่าน้ำในหม้อน้ำรถยนต์จะระเหยออกไปหรือเปล่าเวลา เจอแดดร้อนๆใช่ไหม ในขณะที่ประเทศเมืองนอกเมืองหนาวๆเขาต้องระวังหลายอย่างหน้าร้อนถามว่าน้ำระเหยไหมระเหยออกแต่หน้าหนาวใช่ไหมหม้อน้ำรถยนต์มีหน้าที่อะไร มันมีหน้าที่เป็นตัวระบายความร้อนไงเอาน้ำไปเป็นตัวระบายความร้อนกับเครื่องยนต์ต่างๆทีนี้ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวหิมะตกคิดดูอุณหภูมิต่ำกว่า0องศาเซลเซียส ใช่ไหมน้ำในหม้อน้ำอาจจะกลายเป็นน้ำแข็งได้ มันก็ไม่สามารถไปหล่อเย็นเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ได้ต้องทำให้น้ำในหม้อน้ำยังเป็นของเหลวอยู่ <laughs> ก็เลยต้องเติมสารเพื่อป้องกันการแข็งตัวเข้าไปตอนที่อุณหภูมิมันอาจจะติดลบ เนาะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมก็ถึงต้องมีสารผสมอยู่ในหม้อน้ำของรถยนต์ อ้าวโอเค เอาอย่างนี้ก่อน โดยปกติแล้วเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะต้องคำนวณนะตัวไหนโจทย์พวกนี้เนาะต้องมีความเข้มข้นเป็นโมเลลใช่ไหมมันก็จะเกี่ยวข้องกับ น้ำหนักของตัวทำละลายที่เป็นกิโลกรัมอาจารย์แปลตรงนี้ให้ก่อน อันนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 2.505 กิโลกรัมเนาะ โอเค 2,505 กรัมคือ 2.505 กิโลกรัมจะให้มีให้รู้ไว้ก่อน แปลงหน่อยก่อน อ้าว แล้วทำไงดีเรารู้จักสมการอะไรบ้าง ตอนนี้เรากำลังดู freezing point อยู่ใช่ไหมจุดเยือกแข็ง เดลต้า TF เท่ากับ KF คูณกับ M เล็ก โจทย์ต้องการถามไอ้นี่ KF เป็นค่าคงที่ เนาะ เขียนไว้ด้วยKF เป็นค่าคงที่ ซึ่งเราต้องไปเปิดตารางดู นะตารางอยู่ในของอันนี้จะเป็นตารางต้องไปดูของไหนของน้ำเนาะ KF อันนี้ต้องเป็นค่าคงที่ของน้ำจะวงเล็บไว้ให้หน่อยเพราะว่าต้องเป็นค่าคงที่ของตัวทำละลาย ในที่นี้มีเอทิลีนไกลคอลกับน้ำตัวไหนมีเยอะกว่าโจทย์เขียนอยู่น้ำมีเยอะกว่าใช่ไหมแปลว่าน้ำเป็นตัวทำละลาย นะส่วน M คือโมเลลแปลว่าอันนี้เราต้องคำนวณก่อน ต้องคำนวณก่อนจะหาเดลต้า TF อันนี้เราต้องคำนวณเอาเอง เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องการรู้ก่อนว่าตัวถูกละลาย นะมีอยู่กี่โมล อันนี้คือเราต้องเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลนั่นเองสำหรับตัวเอทิลีนไกลคอล ใช่ไหม651 กรัม นะเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลใช่ไหมเอาหน่วยโมลขึ้นข้างบนเอากรัมลงข้างล่าง1โมลจะหนักเท่าไหร่ 62.01 กรัม กดเครื่องคิดเลขมาได้ 10.5 โมล โอเคเพราะฉะนั้น ต่อไปเราจะคำนวณ molarity ของสารละลายในหม้อน้ำรถยนต์อันนี้ใช่ไหม ก็จะเป็น 10.5 โมล หารด้วย 2.505 กิโลกรัมนี่คือน้ำหนักของตัวทำละลายใช่ไหม เฉพาะตัวทำละลายเพียงอย่างเดียว กดเครื่องเลขออกมาจะได้เป็น 4.19 โมล หรือโมลต่อกิโลกรัมนั่นเอง ใช่ไหม ซึ่งเราก็แทนค่าเข้าไปเลยใช่ไหมจากสมการของเราเพราะฉะนั้น เดลต้า TF ใช่ไหมการลดลงของจุดเยือกแข็ง จะมีค่าเท่ากับ KF ไปเปิดตารางดูใช่ไหมจะเป็น 1.86 นะ KF ของน้ำมีค่าเท่ากับ 1.86 แล้วคูณกับตัว molarity คือ 4.19 ได้ตัวเลขออกมาเป็น 7.79 องศาเซลเซียส ถามว่านี่ใช่คำตอบหรือยัง ยังไม่ใช่ เพราะว่านี่คืออะไรนะ เดลต้า TF ยังเป็นแค่การลดลงของจุดเยือกแข็ง เพราะฉะนั้น เดลต้า TF ใช่ไหม เท่ากับอะไรนะ ต้องเอา จุดเดือดปกติเป็นตัวตั้ง ลบด้วย จุดเยือกแข็งของสารละลาย ซึ่งจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ 7.79 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจุดเยือกแข็งของตัวทำละลายใหม่ก็จะมีค่าเท่ากับ TF แล้วมีติดเลข0อยู่ใช่ไหม ลบกับ 7.79 ซึ่ง TF ตรงนี้ก็คือจุดเยือกแข็งของน้ำซึ่งมีค่าเท่ากับ0นั่นเอง นั้นจุดเยือกแข็งใหม่จะมีอุณหภูมิเป็นลบ 7.79 องศาเซลเซียส มีเครื่องหมายติดลบอยู่ด้วยเนาะ เพราะเราบอกว่าอุณหภูมิจะต้องลดลงใช่ไหมหมายถึงจุดเยือกแข็งจะต้องลดลง มันต้องน้อยกว่า0ก็คือจะติดลบนั่นเอง เป็นลบ 7.79 องศาเซลเซียส แล้วก็ถามว่า ควรจะมีไว้ในหน้าร้อนอยู่ดีไหมบอกก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องตอบก็ได้ไม่ต้องหาคำตอบก็ได้ใช่ไหมแต่แถมให้ก็ได้อะ สำหรับค่าตัว delta TB ใช่ไหม เท่ากับ KB คูณกับ molarity KB ไปเปิดตารางดูจะมีค่าเท่ากับ 0.52 อันนี้เป็นค่าของน้ำเนาะน้ำยังเป็นตัวทำละลายเหมือนเดิม โมแลก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ถูกต้องไหมสารละลายเดิม 4.19 โมแล คำนวณออกมาแล้วจะได้เป็น 2.2 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น จุดเยือกไม่ใช่จุด <laughs> ขอไปจุดเดือดอันใหม่ใช่ไหมก็จะเป็น 100 บวกกับ 2.2 เท่ากับ 102.2 องศาเซลเซียส อันนี้คือ ข้างบนจะเป็น MP อันใหม่ใช่ไหมอันนี้จะเป็นจุดเดือดใหม่ ของสารละลายตัวนี้ ก็จะเห็นว่าจุดเดือดสูงขึ้นกว่าเดิมเพราะนั้นเก็บไว้ในหน้าร้อนก็มีปัญหาทำให้น้ำระเหยยากขึ้นอีกต่างหาก เห็นไหมมันก็จะระเหยเพราะว่าความดันไอจะลดลงน้ำในหม้อน้ำก็จะอยู่ได้นานขึ้นไม่ต้องเติมบ่อยๆเพราะมันไม่ได้ระเหยไปไหน